โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ มิตรภาพความรักความผูกพันจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ นำโดย นายสฤษดิ์ สุภาเลิศ นายกสมาคมศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ ได้เล็งเห็นความสำคัญในการประสานความรัก ความสัมพันธ์ศิษย์เก่าจากรุ่นสู่รุ่น วิสัยทัศน์ที่ว่า สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จะเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมโยงและเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างศิษย์เก่าทุกยุคทุกสมัย เพื่อร่วมกันพัฒนา และส่งเสริมคุณค่าของโรงเรียนและสังคม พันธกิจ 1. เสริมสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่า 2. สนับสนุนกิจกรรมและโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน 3. พัฒนาศิษย์เก่าในด้านการศึกษาและอาชีพ 4. ร่วมมือกับชุมชนและสังคมในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ 5. ส่งเสริมและรักษาคุณค่าและวัฒนธรรมของโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ เป้าหมาย 1. การสร้างความสามัคคีและความร่วมมือระหว่างศิษย์เก่า 2. การระดมทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน 3. การสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในการช่วยเหลือกันระหว่างศิษย์เก่า 4. การพัฒนาโครงการและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและสังคม 5. การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสมาคมศิษย์เก่าและโรงเรียน โดยมีคณะกรรมการบริหารดำเนินงานดังนี้ 1. นายสฤษดิ์ สุภาเลิศ ตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2525 วุฒิการศึกษาสูงสุด มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์ อาชีพปัจจุบัน รับราชการปลัดเทศบาลตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
นายทนงศักดิ์ แสงประสิทธิ์ ตำแหน่งอุปนายกฝ่ายบริหาร ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2525 จบจากโรงเรียนป่าไม้แพร่ จังหวัดแพร่ วุฒิการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ อดีตผู้อำนวยการส่วนโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอน กรมป่าไม้ อาชีพปัจจุบัน ข้าราชการบำนาญ
3. นางเอื้อมพรยิ้มศรี ตำแหน่งอุปนายกฝ่ายวิชาการ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2522 วุฒิการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเชียงใหม่ อาชีพปัจจุบันเป็นผู้รับบำนาญของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 4. นางสาวดนิตาอนันตธรรม ตำแหน่งอุปนายกฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา
2523 วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาชีพปัจจุบัน กรรมการผู้จัดการบริษัทครัวดอยตุงจำกัด 5. นางพิกุลเรืองชัย ตำแหน่ง อุปนายกฝ่ายสิทธิประโยชน์ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2525 วุฒิการศึกษาสูงสุด ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาชีพปัจจุบัน มัคคุเทศก์ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซีย บริษัท DTS Destination ประเทศไทยจำกัด นางสาวสุจินต์ ปัณณราชา ตำแหน่ง อุปนายกฝ่ายกิจกรรม ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2527 วุฒิการศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยนเรศวร อาชีพปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ 7. นางเศรษฐินี กุลสุทธิเสถียร ตำแหน่ง อุปนายกสมาคมฝ่ายเทคโนโลยี ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2541 วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิตเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา อาชีพปัจจุบัน รับราชการครู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ 8. นางสาวกนธรศรีสง่า ตำแหน่งอุปนายกฝ่ายศิลปวัฒนธรรม ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2522 อดีต ช่างฟ้อน ดรัมเมเยอร์ เชียร์ลีดเดอร์ ของโรงเรียน อาชีพปัจจุบัน ธุรกิจส่วนตัว 9. นางดาริน โปธจันทร์ ตำแหน่ง ปฏิคม ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2524 วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาชีพปัจจุบัน ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพิมานเด็ก 10. นายสุพจน์คำอ้าย ตำแหน่ง นายทะเบียน ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2525 วุฒิการศึกษาสูงสุด คณะบริหารธุรกิจการบัญชี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อาชีพปัจจุบัน พนักงานธุรการส4 หัวหน้าวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ 11. ร้อยตำรวจเอกหญิง มริวรรณ สมเกต ตำแหน่ง เหรัญญิก ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2523 วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาชีพปัจจุบัน ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรี ครอบครัวและการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ 12. นางสาวอุไร เชื้อจันทรา ตำแหน่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2525 วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาชีพปัจจุบัน ทำธุรกิจส่วนตัว ขายเครื่องมือแพทย์ และเป็นผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต จำกัด คุณวุฒิ MDRT ปี 2024 13 นางสาวกฤติยาชูฤกษ์ ตำแหน่งฝ่ายศิษย์เก่าสัมพันธ์ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2522 วุฒิการศึกษาสูงสุด ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่ อาชีพปัจจุบัน ธุรกิจส่วนตัว 14 นางถาปณีสองเภา ตำแหน่งเลขานุการ ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2525 วุฒิการศึกษาสูงสุด เศรษฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาชีพปัจจุบัน เจ้าของกิจการรับเหมาตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ ศิษย์เก่าอาวุโส คุณแม่เสาวคน ขันธราช ศิษย์เก่าอาวุโสปัจจุบันอายุ 93 ปี ท่านเริ่มเรียนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จบปีการศึกษา 2492 สมัยท่านเป็นนักเรียน ท่านเป็นช่างฟ้อนประจำโรงเรียน ท่านฟ้อนต้อนรับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในรัชกาลที่ 7 และฟ้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนเมืองเชียงใหม่ ท่านได้รับประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น ปีการศึกษา 2542 และท่านรับเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคม และร่วมงานกับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพมาโดยตลอดทุกปี ท่านศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูหลักสูตรครูประถม ท่านรับราชการครูตั้งแต่ปีการศึกษา 2495 จนเกษียณอายุราชการปี 2536 ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2523 ถึง 2536 ท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะต๋อย ในตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ 8 จนถึงเกษียณ ปัจจุบันท่านเป็นข้าราชการบำนาญเทศบาลนครเชียงใหม่ และดำรงตำแหน่งประธานชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญเทศบาลนครเชียงใหม่ คุณแม่จันเพ็ญ เสาวพันธ์ ศิษย์เก่าอาวุโส ปัจจุบันอายุ 91 ปี เรียนจบในปีการศึกษา 2493 และศึกษาต่อมหาวิทยาลัยรามคำแหง รับราชการจนเกษียณเมื่อปีพ.ศ. 2536 ขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเจ้าหน้าที่บริหารระดับ 7 ปัจจุบันท่านเป็นข้าราชการบำนาญ ท่านได้รับประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น ปีการศึกษา 2548 งานทางด้านสังคม ท่านช่วยงานด้านกาชาดเชียงใหม่ เป็นสมาชิกอาสารักษาดินแดน และงานด้านสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์ของจังหวัดเชียงใหม่ ปีพ.ศ.
2548 ได้รับเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติ ศิษย์เก่าที่มีอายุน้อยที่สุด นายกิติภพ ชัยเมฆา ประธานสภานักเรียน ปี 2566 จบปีการศึกษา 2566 รุ่น มิรามาลิน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ปัจจุบันเรียนที่วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ ป๋วย อึ๊งภากรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตำแหน่ง ศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพ จบปีการศึกษา 2566 วุฒิการศึกษาสูงสุด มัธยมศึกษาปีที่ 6 อาชีพปัจจุบัน นักศึกษา แม้ยุคกาลเวลาจะผ่านพ้นไป เลือดฟ้าขาวไม่เคยเปลี่ยนแปลง